นี่เป็นตะกร้อนะครับตะกร้อที่ว่า คืองมเก็บ ในน้ำนะครับผม ส่วนใหญ่ก็คัดมาเป็นตะกร้อวิ่ง จะเป็นตะกั่ว อันนี้ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับประมาณ6 โล สวัสดีนะนักตกปลาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาล้างตะกร้อเก่านะครับผม ก็เป็นตะกร้อที่ เราเก็บขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับตามหมายดังๆ ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยเอา
โอเคแล้วยกใส่ฝ่ามือ
ขึ้นมาล้างนะครับทำความสะอาดเพื่อที่จะนำกลับไปใช้ใหม่นะครับผม
โอเค
ตะกร้อที่มันเป็นสนิมนะครับผมนักตกปลาส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามนะครับผมจะไม่ค่อยเก็บขึ้นมาดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาล้างนะครับล้างด้วยอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเป็ดนะครับผม แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ สองตัวนี้นะครับผมผมจะนำมาล้างตะกร้อเก่าให้มันกลับมาใช้ใหม่ได้ในสภาพที่ใกล้เคียงของใหม่มากที่สุดนะครับผมแล้วก็จะเป็น แก้วน้ำที่มีฝาปิดหรือว่าขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับผม ที่ฝาค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับผม ขั้นตอนวิธีการล้างนะครับผมก็จะนำตะกร้อเก่านะครับผมใส่ไปในแก้วน้ำนะครับผม ก็ใส่ไปไม่ต้องเต็มนะครับผม ถ้าเราใส่เต็มเวลาเขย่ามันจะเขย่าไม่ได้นะครับผม หลังจากนั้นผมก็เติมน้ำยา เป็ดนะครับผม ลงไป ก็เติมไม่ต้องเยอะนะครับผม สำหรับ แก้วที่ผมใช้นะครับผมจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับผมจะใส่แค่1/4นะครับผม1/4ของแก้วเท่านั้นนะครับผมหรือจะน้อยกว่าก็ได้นะครับผมอาศัยว่าเราเขย่านานๆ ล้างนานๆมันก็จะสะอาดนะครับผม แบ่งแก้วเป็น4ส่วน ก็เป็นครึ่งของครึ่งนะครับผม ก็1/4หลังจากนั้นก็เขย่านะครับผม ก็เขย่าประมาณสัก1 ถึง 2 นาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับผม ยิ่งเขย่านานนะครับผมยิ่งสะอาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เตรียมน้ำเพื่อจะมาล้าง หรือว่าเจือจางตัวน้ำยาเป็ดนะครับก็ เพื่อป้องกัน น้ำยาตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแรง ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือก็ดีนะครับผม ก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าของผมมันค่อนข้างที่จะเยอะผมก็เลยล้างหลายครั้งหลายรอบนะครับ สีของน้ำนะครับที่ น้ำยามันกัดสนิมออกนะครับก็ค่อนข้างที่จะดำนะครับผมแล้วก็สกปรกนะครับผม หลังจากล้างด้วยน้ำยาเป็ดเสร็จแล้วนะครับผมก็ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะสัก 3-4 น้ำนะครับผม ก็ ล้างจนให้ฟองมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็พอดีผมใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับผมทำคลิปมันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม อันนี้ต้องขออภัยนะๆด้วยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็เตรียมน้ำยาสไลด์นะครับผมหรือว่าน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้นะครับผม ใส่น้ำผสมน้ำทิ้งไว้นะครับผม เดี๋ยวก็กลับมาทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือ นำตะกร้อใส่แก้วนะครับผม หรือใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นขวดอะไรก็ได้ที่ปากมันกว้างหน่อยนะครับปากมันกว้างกว่าลูกตะกร้อนะครับเวลาเราเทเราจะได้เทง่ายๆนะครับผมแล้วก็เติมน้ำยาสไลด์ลงไปก็ไม่ต้องเยอะนะครับผม ก็อาศัยว่าเราเขย่านานๆหน่อยนะครับมันก็จะสะอาด อันนี้ก็ เราจะล้างทั้งคราบสนิมแล้วก็ คราบน้ำยาเป็ดนะครับที่มันยังหลงเหลืออยู่ให้สะอาดนะครับผม จะเห็นได้ว่า มันยังมีความสกปรกอยู่นะครับผมดูคราบทั้งแดงทั้งดำนะครับ แล้วก็เทลงไปในน้ำยาสไลด์หรือว่าน้ำยาล้างจานนะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะครับผม ของผมมัน100 กว่าลูกนะครับผมก็จะใช้เวลานิดนึง ถ้านะมีไม่เยอะก็ใช้เวลาน้อยนะครับผมไม่ถึง10 นาทีเราก็ได้ตะกร้อใหม่ หรือว่าตะกร้อใกล้เคียงของใหม่นะครับผม จากที่ว่ามัน ตกหล่นอยู่ตามอ่างเก็บน้ำมันอาจจะขึ้นสนิม ซึ่ง ของพวกนี้คือมัน ค่อนข้างที่จะย่อยสลายยากนะครับผม ซึ่งปกติมันอยู่ตามอ่างเก็บน้ำมันก็เป็นมลพิษนะครับสร้างมลพิษให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติเราเก็บขึ้นมาก็ถือว่าเราก็ช่วย เขาเรียกว่าลด ปริมาณขยะลดมลพิษลง หลังจากนั้นนะครับผมก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ล้างจนฟองมันหมดนะครับผม ก็สาเหตุที่ผม ไม่แช่น้ำยาเป็ดโดยตรงเพราะว่าตะกร้อของผมมันเยอะนะครับผม ถ้าเกิดแช่เลยก็มันจะใช้น้ำยาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เปลืองนะครับผมก็จะใช้การ เขย่าหรือว่าการล้าง ไปทีละน้อยทีละนิดนะครับผมโดยที่ใช้น้ำยาไม่เยอะนะครับผม ก็ล้างน้ำเปล่าจนสะอาดนะครับผม ก็จะเริ่มดูดีขึ้นหน่อยนะครับผมหลังจากเราล้างเสร็จแล้วแล้วก็ นำผ้านะครับนำผ้าสะอาดมาเช็ดให้แห้งนะครับผมก็ดูสีสันก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับผม หลังจากที่เราเช็ดแห้งแล้วนะครับผมเราก็ เตรียมเอาไปผึ่งแดดนะครับผมหรือว่า ตากพัดลมนะครับผมพอดีของผมมันทำช่วงค่ำนะครับ มันไม่มีแดดผมก็เลยจะใช้เป็นพัดลมเป่านะครับผมเพื่อให้ ด้านในของตะกร้อมันแห้งนะครับผม เพื่อไม่ให้สนิมมันกลับขึ้นมาอีกนะครับผม ก็ดูดีขึ้นนะครับผมสภาพการใช้งานอาจจะ การใช้งาน 100% นะครับผมแต่สภาพภายนอกอาจจะดู ต่างจากของใหม่สัก ใกล้เคียงของใหม่นะครับผมประมาณสัก 60-70% นะครับผม ก็บางลูกก็สวยงามเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากขอบคุณนะนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณนะนะครับผมขอบคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ